วันที่ 17 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ปีนี้ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลในโอกาสครบรอบ 47 ปี เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2555 โดยมีคุณหญิงวรวรรณชัยอาญา เหรัญญิกสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธี ณ อาคารแพทยพัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ย เกิดมาตั้งแต่ปี 2508 นะคะ แต่ว่าเราจัดงาน วันศูนย์ดวงตาเนี่ยเราถือว่าเป็นวันที่ 17 สิงหาคมของทุกปี เพราะว่าตาคู่แรกที่เราเก็บได้เนี่ยเป็นวันที่ 17 สิงหาคมของปี 2512 ที่เราเก็บตาคู่แรกได้ คือ 4 ปีหลังจากตั้งศูนย์ดวงตามานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะถือว่าวันที่ 17 สิงหาคมปีซึ่งเราจัดเก็บดวงตาคู่แรกได้เนี่ยเป็นวันศูนย์ดวงตานะคะ แต่เราจัดไม่ตรงกับวันเพราะว่าส่วนใหญ่วันที่ 17 เนี่ยจะไม่ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ แล้วถ้าใกล้ๆกับวันที่ 12 ก็จะตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ปีนี้เราได้จัดวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ใหญ่ของการจัดงานวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บริจาคตา แล้วก็รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณแก่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ย ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีซึ่งเราถือว่าเป็นพิธีสำคัญเราจัดกันทุกปี เพื่อระลึกถึงบุญคุณแล้วก็ต้องการแสดงความขอบคุณทายาทเพราะในงานนี้เราก็จะเชิญทายาทของผู้ที่ บริจาคดวงตาล่วงลับไปแล้วเนี่ยมาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากวัตถุประสงค์นี้เรายังต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ศูนย์ดวงตาให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป เพราะว่าองค์กรเราเป็นองค์กรกุศล เป็นองค์กรซึ่งทำงานเพื่อที่จะ จัดเก็บดวงตาจากผู้บริจาคที่มีจิตกุศลเนี่ยเพื่อนำกระจกตาคือส่วนที่ใสสุดเนี่ยนะคะ ส่วนหน้าสุดของลูกตาเนี่ยนำมาใช้เปลี่ยนให้กับผู้ ที่กระจกตาพิการ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีคิวรออยู่ในประเทศเราเนี่ยนะประมาณ 7,000 กว่าราย
นอกจากนี้ยังจัดพิธีทำบุญและบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บริจาคดวงตาและผู้มีอุปการะคุณที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที สร้างความผูกพันกับทายาทของผู้บริจาคดวงตา และเป็นการประชาสัมพันธ์กิจการของศูนย์ดวงตาให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น
น้องสาวนะคะเป็นคนบริจาคดวงตาที่เสียชีวิตไปแล้ว ที่บริจาคดวงตาเพราะว่าเริ่มไม่สบายก็เลยคิดว่าอยากจะ ทำประโยชน์มากที่สุดกับร่างกายเราก็บริจาคทุกส่วนค่ะดวงตาอวัยวะ ร่างกายทุกอย่างก็ ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ก็คิดว่า เป็นบุญที่ดีที่สุดอะค่ะอยากจะให้ทุกคนมา ช่วยกันนะคะช่วยผู้ที่ เขายังมีชีวิตอยู่ต่อไป มีโอกาสต่อไปค่ะ
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคะ แล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ พอดีคุณพ่อเสียที่นี่นะคะ แล้วทางสภากาชาดโทรไปบอกว่าดวงตาของคุณพ่อสามารถ มีเป็นประโยชน์กับผู้อื่นที่รอรับบริจาคดวงตาได้อะค่ะ ทางลูกๆก็เลยคุยกัน แล้วก็บอกว่า จะขอบริจาคดวงตาให้กับทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดนะคะค่ะ
ทั้งนี้ยังมีพิธีมอบโล่ขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย และพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดบทร้อยกลอง เพื่อเป็นการบริจาคดวงตาอีกด้วย กิติจันชาถ่ายภาพชาลิตายิ้มประเสริฐรายงาน